ให้เราเั้ครั้งเอาเจ็บเอาเก็บเอาเก็บเอาเจ็บเอาน้ำตาเที่ที่เขาไปก็เลยขึ้นไปอเกแล้วเด้อเอ่อเอาล่ะ ดีทุกคนตอนนี้ทุกคนกำลังับชมคลทปวิดีโอจากซ่องบัรนา้าเพลินวันนี้พงเฮามาถี่งานบุญบังภัยบานลักสามสิบหตกอแ้เารบเอาเจ็บเ้าไปเ็บไปรแายกเบงกันนะกบัก้เดิเรื่องม้อจอขณะกรักา <s> ้าไปหมด ว่าวางไวแรกแ่บ้าน็่ะวางไน้ดิเรื่องบุิทับคุณนับนอนกันข้าจำนายคุย บางใหญ่ของงานนี้เลยเนาะบางไพศานก็มีสางคนก็กำลังคัดคัดเบล นาวาเนาะทวามาจะเอาไผมาจะปีบ้านรัตหากรงเราี่นี้เนาะคดอท่านทวานั่งบท่นได้จบได้งามเหนเชื่อนเนาะอันนี้นองเด้อหาไผละเมะได้หาอยังจุดเป็นย่งมาสิสอบเองเนของเด้อหรเนาะบางคนว่าโอ้ะระกาี่หองเน่ยจัดนวาอย่ในใส่หาบางไผ่ย้ำบอกเด้อเป็นเด้อ

เพื the space, so the ่อค่อยกันสกัดเเวลาเด้เนาะใ้ย่อยย่อยเอนาะผู้รทันขึ้นกาหางากระเทียมเออสามสองหนึ่ไปไววจด้ื็มีีเราไม่ต้องเนาะเอาติ๊กิมติ๊ินมเกเิ คนมาเมือนี่หลายเลยเมือนบางไทยสมแบรี่อบไงามงามเจลาน้อมีนี่เนาะมรแบบสมูแบบเด้อเจนเจนทะุสมบูรณแบบเนาะเอมาจากตลาดดุง กัวกัวครอบนะพ่อมาหนี่เนอะถ้าพอท่านครอบให้โทษครอบเริ่มเริ่มเริ่มว่าพอท่านในเมืองสิยังมวนอยู่ ใบใหญ่สำหรับจุดบังใหญ่กอับบุมีว่นที่ื่นน้าในันเถ่อนัมาวนอยู่กรต่อแหงอันนี้ก็เป็นทีมงานหลดแห่ บางไฟเนาะก็คือเจ้าภาพบางไฟเพิ่นจะหวานเงินเจ้าภาพบางไฟเพิ่นขึ้นไปจู่มแล้วเพิ่นจะหวานเงินให้นครับอ่าเอฟซี FC บางไฟผู้ที่เพิ่นมาหัวงานเด็กน,น้อยก็สิญ,ญาติกันเก็บเงิน สีบางไทยมาหลายขนาดมลอนี่ จดนอบต่ก็ะชหรือว่า